EP2654 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2547 คำถาม ข้อ 5 ในขาว ทำหนังสือยกให้ที่ดิน มีสค1ทั้งแปลง เนื้อที่2 ไร่ให้แก่ทางราชการ เพื่อตัดถนนสาธารณะผ่าน โดยมีเงื่อนไขว่า หากไม่ได้ใช้ประโยชน์ภายใน1 ปี ให้ที่ดินกลับมาเป็น ของตน ตามเดิม หลังจากทางราชการตัดถนนผ่านที่ดินแล้วปรากฏว่า มีที่ดินเหลืออยู่นอกแนวเขต ถนนประมาณ2 งาน ซึ่งเป็นที่ดินพิพาท เวลาผ่านไปเกิน1 ปีแล้ว ในข่าวเห็นว่า ที่ดินพิพาท มิได้ใช้ประโยชน์ จึงเข้าไปครอบครองทำประโยชน์แล้วนายขาวให้นายเขียวเช่าที่ดินพิพาทปลูกบ้านอยู่อาศัย จึง ต่อมานายเขียวไม่ชำระค่าเช่าและไม่ยอมออกไปจากที่ดินพิพาท นายเหลือง มีที่ดินอยู่ติดกับที่ดินพิพาท โดยอีกด้านหนึ่งของที่ดินนายเหลืองติดกับซอยสาธารณะ แต่เป็นซอยแคบเข้าออกไม่สะดวก นายเหลืองจึง ขอทำทางเข้าออกผ่านที่ดินพิพาทไปสู่ถนนสาธารณะให้วินิจฉัยว่า ข้อกอไก่ ที่ดินพิพาทจะกลับตกมาเป็นของนายขาวอีกหรือไม่ ข้อขอไข่ นายขาว จะฟ้องขับไล่นายเขียวให้ออกไปจากที่ดินพิพาทได้หรือไม่ ข้อขอควาย นายเหลือง ขอทำทาง เข้าออกผ่านที่ดินพิพาทไปสู่ถนนสาธารณะ นายขาวหรือนายเขียว จะโต้แย้งขัดขวางได้หรือไม่ ทงคำตอบ ข้อ 5 ข้อกอไก่ การยกให้หรืออุทิศที่ดินให้แก่ทางราชการ เพื่อตัดถนนสาธารณะผ่าน ถือเป็นการยกที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน แม้นมิได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรคหนึ่ง ก็มีผลสมบูรณ์ เมื่อได้แสดงเจตนาถึงผู้รับแล้ว การยกให้ที่ดินของนายขาว เป็นการยกให้ทั้งแปลง และได้มีการใช้ประโยชน์ทำถนนแล้ว แม้นที่ดินพิพาทจะอยู่นอกแนวเขตถนนและมิได้ใช้ประโยชน์ มาเป็นเวลาเกิน1 ปี ตามเงื่อนไขที่ยกให้ ที่ดินพิพาทก็ตกเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่พลเมืองใช้ร่วมกันแล้ว และ ไม่สามารถโอนกลับ มาเป็นของนายขาวได้ นอกจากจะอาศัยอำนาจแห่งบทบัญญัติเฉพาะหรือ พระราชกฤษฎีกาดังนั้น ที่ดินพิพาทจึงไม่อาจ จะกลับตกมาเป็นของนายขาวอีกได้วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5112/2538 ข้อขอไข่ ที่ดินพิพาทตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินดังกล่าวแล้วนายขาว จึงไม่มีสิทธิ์นำไปให้นายเขียวเช่าอยู่อาศัย แม้นายขาว จะเข้าไปครอบครองที่ดินพิพาทก่อน แต่ต่อมานายขาวได้ส่งมอบการครอบครองให้นายเขียว เช่าปลูกบ้านอยู่อาศัย การครอบครองที่ดินพิพาทจึงเปลี่ยนมาเป็นของนายเขียว นายขาวหามีสิทธิ์ใดๆในที่ดินพิพาทไม่ นายขาวจึง ไม่อาจฟ้องขับไล่นายเขียวออกจากที่ดินพิพาทได้ ข้อขอควาย แม้นที่ดิน ของนายเหลืองด้านหนึ่งจะติดกับซอยสาธารณะ แต่เนื่องจากที่ดินของนายเหลือง อีกด้านหนึ่ง ติดกับที่ดินพิพาทซึ่ง ตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่พลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน การที่ นายเขียว ปลูกบ้าน อยู่บนที่ดินพิพาท ทำให้นายเหลืองขาดความสะดวก ในการใช้ที่ดินพิพาทเป็นทางเข้าออกจากที่ดินของนายเหลืองผ่านที่ดินพิพาทสู่ ถนนสาธารณะถือได้ว่า นายเหลืองได้รับ ความเสียหายเป็นพิเศษดังนั้น การที่นายเหลือง ขอทำทางเข้าออกผ่านที่ดินพิพาทไปสู่ถนนสาธารณะ นายขาว หรือนายเหลืองหามีสิทธิ์โต้แย้งขัดขวางได้ไหม วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1181/2538 หมายเหตุ ส่งคำตอบตาม ข้อขอไข่และ ข้อขอควาย คณะกรรมการมีมติว่า หากผู้เข้าสอบตอบว่า แม้ที่ดินพิพาทตกเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่พลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วซึ่ง ในเขาไม่อาจโต้แย้งสิทธิ์กับทางราชการได้ก็ตาม แต่ราษฎร ย่อมอ้างสิทธิ์ยันกันเองได้ ควรให้คะแนนไม่ยิ่งหย่อนกว่าเหตุผลตามธงคำตอบ